มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสทุกคนเป็นมื้อวันพักของพวกเราก็เลยว่าสิ พากันไปเลาะ เปิดบัญชีธนาคารถ้าหากว่าสามารถเปิดได้พวกเราก็สิมีบัญชีที่เป็นบัญชีทางฝั่งประเทศไทยใช้แล้วถ้าเปิดได้มันสิต้องใช้เอกสารมาหยังแดเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเราสิมาเล่าให้กับบรรดาแม่พี่น้องได้ฟังนำกันเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่เราไปลุ้นพร้อมๆกันก่อนทุกคนว่าเราสิเปิดได้หรือบ่ได้เนาะทุกคน
สบายดี
สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสทุกคนเป็นมื้อวันพักของพวกเรา พวกเราได้หยุด1วันเนาะทั้ง3 4 5คนเลย แล้วก็พอดีวันหยุดเนาะพวกเราก็เลยว่าสิ พากันไปเลาะ เปิดบัญชีธนาคาร
อ่ะ
ซึ่งมื้อนี้กันเนี่ยกำลังสิอันนั้น
เขาเจ้าถามเขาเจ้ามึงดู ถามเขาเจ้าเบิ่ง
พากันไปเลาะ
ไปก่อนไปก่อนแล้วก่อน
สอกธนาคาร
เขาก็ไปนำลังมา
ธนาคารยังวะ
ธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพเลยมันโทรไปกี่บาทพี่
ธนาคารกรุงเทพอยู่แถวไหนครับ
ธนาคารกรุงเทพอยู่คลองนา
สาขาที่ใกล้ที่สุดอะครับ
ใกล้ที่สุด
ที่สามารถเปิดบัญชีได้ครับ
นู่นแหละคลองนาถ้ามันจะเข้าตลาดอยู่ท้ายตลาดนู่น
อ๋อ ครับผม
เท่าไหร่คะ
2 คน 60 บาท
2 คน 60 บาท
มีคันเดียวเหรอพี่เรียก
เข้ามาอีกคันนึงเข้าไปเมื่อกี้ อันจะโทรไปก่อนเนอะ
บางนา
เออ
ให้เฮาไปก่อน หรือว่า
จะบางหน้าบางอย่างไป
เอาไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวนำไป
บางหน้าบ่
นั่งท้ายหันเด้อ
โอเคบางนา
<laughs>
<laughs> พวกเขาก็บ่รู้นะทุกคนมาก็อาศัยถามนำเขาเจ้านี่ละ กำลังพากันสิไปเลาะเปิดบัญชี ธนาคาร พอดีทางหัวหน้าเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้มาให้ละ
ใบ
เป็น
หนังสือรับรอง
หนังสือรับรองนะจากทาง
รับรอง
บ่อนที่ว่าเราไปเฮ็ดเวียกกับเพิ่นนั่นแหละบริษัทเพิ่นก็ออกหนังสือรับรองให้แล้วก็ให้เราเอาตัวนี้ไปยื่น ให้ทางธนาคารเพิ่นแล้วก็บวกกับพาสปอร์ตกับแม่นหยังหั้นแหละบัตรเฮ็ดเวียกพวกเราก็บ่รู้คือกันเนาะเท่าที่เพิ่นแนะนำมาก็เตรียมไปครบทุกสิ่งทุกอย่างแหละเท่าที่เรามีมา ถ้าหากว่าได้ก็เป็นความโชคดีของพวกเราเนาะ ถ้าหากว่าสามารถเปิดได้พวกเราก็สิมีบัญชีที่เป็นบัญชีทางฝั่งประเทศไทยใช้ก็เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามพร้อมๆกันนะทุกคนว่าพวกเราที่เป็น แรงงาน ต่างด้าวที่เข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยในระบบของ MOU นี่สิสามารถเปิดบัญชีทางฝั่งไทยได้บ่แล้วถ้าเปิดได้นี่มันสิต้องใช้เอกสารมาหยังแด่เนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเฮาสิมาเล่าให้กับบรรดาแม่พี่น้องได้ฟังนำกันเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่เฮาไปลุ้นพร้อมๆกันก่อนทุกคนว่าเฮาสิเปิดได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนไปลืมไปทุกคน พอดี ที่เฮามาเนี่ยเนาะคือเฮาย่างมาแล้วก็เฮาบ่รู้ทางว่าทางใดเป็นทางใด ก็ ทางเดียวที่ว่าพวกเฮาสิไปฮอดก็คือต้องได้ ต่อรถขึ้นรถไปซึ่งณตอนนี้ก็ ยังบ่ทันได้มีรถมาเนาะ ตะกี้ถามอ้ายวินเพิ่นที่เพิ่นว่าถ้าหากว่าสิเปิดบัญชี ธนาคาร ของธนาคารกรุงเทพเนาะ จะต้องไปเปิดอยู่ไสเพิ่นว่ามีอยู่ที่บางแม่นหยังวะ
นะ
บางนา ซึ่งพวกเราก็บ่รู้อีกว่ามันไกลมันมอส่ำใด ย่างไปซอกหารถไปดูก่อน สิได้หรือบ่ได้ก็ยังบ่รู้นะทุกคนไปเรื่อยๆ แบบมันคือว่ารู้สึกตื่นเต้นนะเด้อทุกคนแบบ เรามีโอกาสสิได้ใช้บัญชีของทางฝั่งไทยน่ะ
คือแบบ ถ้าอัน
แบบ
เฮาก็บ่
คนปกติทั่วๆไปนี่เท่า
ฮู้คือกันเนาะว่าแบบอัน แรงงานที่มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ต้องแบบต้องได้เปิดหมดทุกคนก่อนนะ ก็บ่ฮู้เหมือนกันเนาะแต่ว่า
พวกเรานี่เพิ่นให้เปิด
ก่อนที่เฮามานี่แม่นเพิ่นให้เปิดว่าแบบเขาเจ้าจะถ่ายสิ้นเดือนมาเขาเจ้าจะแบบโอนเงินเข้าน่ะ เพิ่นจะบอกเพิ่น
เวลาที่ว่าเงินเดือนออกก็เพิ่นก็สิโอนเข้าบัญชีให้โดยตรงเลย
แม่น เพิ่นจะบ่อันเอาเงินมาให้เหยื่อให้นี่เงินเดือนไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นต้องโอนเข้าบัญชีจั่งซั้นก็เลยว่าให้เปิดหมดทุกคนเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคน เท่าที่เรารู้ๆมาเนาะแบบถ้าหากว่าเป็นคนลาวเราสิมา เปิดบัญชีอยู่ทางฝั่งไทยนี่เป็นเรื่องที่ว่าค่อนข้างจะ
ยาก
ยากพอสมควรเราก็เลยนี่ล่ะลุ้นไปนำทุกคนว่าเรานี่สิสามารถเปิดได้บ่หรือว่าบ่ได้อะนะ แต่ว่าตอนนี้นี่ปัญหาของเรานี่
ไม่มีรถจ้ะ
ซอกรถก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีมอไซค์จ้า ช่อง
บ่รู้ว่าสิถ่ายได้หรือบ่ได้เนาะเดี๋ยวพวกเรา
ไม่หรอก
ไปอันนั้นโอ้ลมกับเพิ่นก่อนเนาะ เห็นมาแล้วทุกคนอุ้ย มาบ่ฮอดเราทุกคน
โอ้ยมันเดินทางนะ
เราถ่ายอยู่มีคนมี อันนั้นมาลัดก่อน มีลูกค้าผู้อื่นๆของเพิ่นแบบลัดรถก่อนพวกเราก็เลยได้ย่างต่อไป โอ้ นี่ เอาวันนี้เอาไปทางใด บางนา พอเฮาอยู่นี่มันซอยรุ่งอ่ะ แม่นว่าเนาะนี่เนาะ ว่าในที่อยู่มีนะ เบิ่งกัน ซอยที่พวกเฮาอยู่นี่ พอดีหาก็ได้ที่อยู่แบบชัดเจนมาเมื่อวานนี้เนาะทุกคนพอดีไปถามนำ คุณยามเพิ่น ซอยลุ่ง ซอยลุ่งเศรษฐกิจ9ยังบ่ได้รถทุกคนเดี๋ยวเฮาเลาะหารถก่อนเนาะ
เพราะว่าถ้ามันใช้ระยะเวลาผลิตหนึ่งอาทิตย์ที่ ได้สมมติว่ามันผ่านก็คือผ่านถ้าพี่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแค่นั้นเอง เพราะว่าที่ทำยูนิคอร์นมันทำมาตั้งกี่ปีอะ10 ปีใช่ไหมล่ะ น่าจะได้อยู่แล้วอะ
ก็โอเคแล้วทุกคนตอนนี้พวกเราก็เข้าไปธนาคารออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวกลับไปฮอดหอแล้วสิเล่าให้ฟังนะว่ามื้อนี้พอเราสามารถเปิดบัญชีได้ หรือว่าบ่ได้สิมีบัญชีใช้หรือว่าบ่มีก็เกียมไป ติดตามรับชมอยู่ห้องพุ่นพร้อมๆกันเนาะตอนนี้เราก็สิกลับแล้วทุกคน <laughs> ทุกคน พอดีที่กี้ ขึ้นรถมาเลยอ่ะพอดี ไอ้วินผู้เดียวเพิ่นพาเฮามาน่ะเพิ่นว่าใบขับขี่เพิ่นหมดอายุ เราบ่ทันได้ไปต่อเทื่อ มาแล้วพอดีมาพ้อตำรวจเพิ่นก็เลยบ่สั่งสิพาเฮาไปต่อ
แต่บอกเฮาหารถต่อแต่ว่าเฮายังบ่ได้เท่าใด
เนาะเพิ่นก็เลยเอาเฮามาจอดแถวนี้แล้วก็บอกให้เฮาหาต่อรถไป เฮาย่างไปเอาบ่
ยัง
ขี่รถเข้าไป
เรียกอะไรอ่ะ
สมาร์ทอพาร์ตเมนต์
สมาร์ทอพาร์ตเมนต์
สมาร์ทอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างใน
ค่ะเท่าไหร่คะ
ซอยลุ่งว่า
ใช่
ใช่ค่ะสะดุ้งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ไปกัน
เท่าไหร่คะ
ต้องบอกราคาก่อนครับ
อ๋อแล้วมัน
ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ
ฮะ
สอง
สองคนครับ
เอา 20
คนละ20
สองคนก็40
นะ
ไปอะ
30ได้ไหม โอเคค่ะ
โอเค30นะครับ โอเคนะทุกคน หลังจากที่ วุ่นวะวุ่นวายอยู่พอสมควรนะตอนนี้ก็คือพอเราหารถต่อรถกลับมาฮอดหอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือดังที่บอกไปตอนทำอิฐพวกเราสิพากันไปเปิดบัญชีธนาคารเนาะ เป็นธนาคารของทางฝั่งไทยล่ะ นี่นะทุกคนตอนนี้เรามีบัญชีธนาคารทางฝั่งไทยใช้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะโอ้ดีใจทุกคน บ่คิด
มีแต่บัญชีเลย
บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิมีบัญชีแบบนี้ใช้นะ เนาะ คือก็มีแต่บัญชีดอกตอนนี้ครับเพิ่นต้องรอท่าให้ เพิ่นละเนาะเป็นน่าจะเป็น
มันดอกเงินเดือนออก
ท้ายเดือนเมษาพุ่นหลังสงกรานต์หลังปีใหม่พุ่นทุกคนจึงสิ อันนั้นนะเงินเดือนจั่งสิเข้านะตามที่เพิ่นบอกเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ โอ้ก่อนสิได้มาก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะทุกคน คือเวลาเฮ็ดหั้นบ่ยากเนาะแต่ว่ายากที่ว่าเราบ่รู้ว่าต้อง เฮ็ดแม่นหยังใดต้องมีเอกสารแม่นหยังใดซึ่ง เอกสารเนาะหลักๆที่ว่าใช้ก็คือ มีเป็นหนังสือรับรองจากทาง
ซุมข่อยย่างมาได้เด้หั่น
บริษัท ที่ เราไปเฮ็ดงานนำหั้นแล้วก็
ย่างมาซื่อๆสองหั่นแหละบาดซ้ายบาดขวามานี่แหล้ว
อันที่สองก็คือเป็นพาสปอร์ตอันที่สามก็คือบัตรเฮ็ดงานเนาะ เขาเจ้าเอิ้นแนวใด Work Permit อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะ มีสามอย่างหลักๆที่ว่าเราต้องได้ใช้
ในว่าจอดพวกเรา
ก็ประมาณนั้นแหละส่วนบัตรประจำตัวนี่บ่ได้ใช้เนาะทุกคนนี่
มาต่อ
ซุมที่ไปนำกันก็มานั่งอยู่นี่พักผ่อนแล้ว
หน้าเต็มคือเก่าบ่
แต่อีตัวสารแวะไปเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพ่อบอกเอ้ยนี่ไปยังเอ้ยนะสิไปถ่ายคลิปอยู่ได้
คือกันนะ ได้ลงรถคือกันนะ
ย่านตำรวจ
อาซุมเจ้าก็เลยลงคือ
ย่าน
แม่นบ่
กันบ่
บ่
ลบที่อิดบดี
โอ้เขาว่าจะจอดได้ผม
อย่าจอดได้ก็ดีบอกเราผู้ที่เราก็มาเลย
แล้วก็ย่านตำรวจจะสั่นเงิน
เออ
เอาละลบเขาช่วยไหมดิ
บ่พาตำรวจเลยพา
บ่มาทางตำรวจลัดที่เห็นสองทาง
ตำรวจเขาจะบ่นั่นน่ะบ่เป่าอะ
บ่ เออ
หลอดไปแล้วกันเป่าก็
หลอดไป
โอ้ยยิ้ม
เรียบร้อย
ยิ้มใส่บาทเดียวเท่านั้นก็
เขา
เอ้าข่อยก็อายมาแล้วแบบสอนหลักขี่สามคนมาแล้วต้องคือเห็นอันอายตำรวจเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะ แม่นจังซั่นตกใจแบบ
ก็ ทั้งหมดก็พอดี50 บาทเอาก็
คือสิตกใจสามบาท
ต่
ตกใจแบบเขาเอามันว่าเป็นเขาเอง
อรถหันมาตืมก็
ว่าเป็นพวกมีความผิดเนาะ
อันนั้น
แม่นบ่แบบเฮาย้านแบบเฮาขี่สามคนหยังเขาเจ้าบ่
แบบค นที่ว่าเขาเจ้ามีความผิดแล้วเขาเจ้าก็บ่อยากไปมอตำรวจอะเนาะแต่ว่าอันที่เราย้านก็แม่นย้านอันซ้อนสามหั้น เนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคน บ่ฮู้ว่าเว้าไปครบหรือว่ายังบ่ทันครบอันที่เว้าไปสำหรับ การเฮ็ดอันนี้นะก็เอกสารหลักๆก็มีแต่ 2-3 อย่างหั้นแหละมีหนังสือรับรองจากทางบริษัทที่ว่าพวกเราเฮ็ดเวียกแล้วก็อันที่สองก็คือพาสปอร์ตอันที่สามก็คือบัตร
เออเอามืออยู่ห้องข่อยก็ได้มึง เบิ่ง
อันนี้อนุญาตทำงาน Work Permit หั้นเนาะ ก็ประมาณนั้น สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเปิดเนาะบัญชีทางฝั่งไทยก็สามารถเปิดได้เพียงแต่ใส่เอกสาร3อย่างนี่ล่ะ
มาเข้ากล้องนำกันบ่ งวกมาหาเพิ่นแหน่เพิ่นสิยิ้มใส่กล้อง
<laughs> อยากเข้าบ่ มื้อแลงเกียมไปเบิ่งเจ้าของโลด
<laughs> โอ้ยผู้บักงามๆเด้ย
นะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้
เอ้าเขาบ่มีเงินเข้าบัญชี
สบายดีสบายดีนะบ๊ายบาย
ยาก สบายดี